วันนี้เฮาจะเยียะเมนูแอ็บไข่ป๋า แล้วก็ใส่เครื่องแก๋งบ้านๆ นะครับ ส่วนผสมของเครื่องแก๋งก๋านทำแอ็บไข่ป๋าก็จะมีพริกแห้งนะครับ นี่หอมแดง หอมเตียม สะไคร้ ใบมะกรูด ขมิ้นสด ข่านะครับ กะปิ แล้วก็เกลือ และก็ตี้สำคัญเพิ่มความหอมในก๋านใส่ฮากผักป้อมลงไปนะครับ แล้วก็ตำหื้อละเอียด ตำละไว้นะฮะ ตำละไว้ หลังจากนั้นเนี่ย เครื่องแก๋งชนิดนี้สามารถเอาไปทำกับข้าวอย่างอื่นได้ บ่ว่าจะเป๋นใส่แก๋งตูนเนาะ แก๋งแค นี่ แก๋งอ่อมเนาะ เครื่องแก๋งเวลาเฮาตำเลยทีเดียวก็คือใส่ในตู้เย็น หลังจากนั้นเฮาจะเยียะแก๋งเนี่ย เฮาก็เอามาใส่ในหม้อแก๋งนะครับ
แอ็บไข่ปลายี่สก ไข่ป๋าน้ำจืดบ้านเฮา ขายในกาดแลง เตออกมาจะเป๋นพวงๆ จะอี้แหละครับผม ล้างในน้ำสะอาด และก็เทลงในกระซอน หื้อมันหยัดน้ำหื้อหน้อยนึ่ง จากนั้นใส่ถ้วยไว้รอ ซอยใบมะกรูด ผักป้อม และก็สะไคร้โรยหน้าเพิ่มความหอม และก็ดับคาวปลาครับผม ตักพริกแก๋งตี้ตำแล้วใส่ลงไป ตอกไข่ไก่ลงไปสองแก่นเน่อ ไข่ไก่จะจ้วยเพิ่มหื้อมันนิ่ม และก็มัน ผงนัว น้ำปลา จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดหื้อเข้ากั๋น อย่าลืมเด็ดใบกอมก่อเมียงใส่ลงไปหื้อหน้อยเน่อ มันจะได้หอมๆ แบบรสชาติเมียงๆ เนาะ
นี่ ใส่ส่วนผสมเครื่องแก๋งลงไปในไข่ป๋า ทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นนะ พอเฮาจะห่อ เฮาจะเอาใบก้อมก่อนะครับ ใบก้อมก่อใส่ลงไปพร้อมกับห่อลงไปเลย มันจะได้หอมเลยทีเดียวนะครับ ไข่ป๋าหมักไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ หลังจากนั้นนี่เฮาก็มาห่อนะ ห่อด้วยใบตองกล้วยอ่องของเฮานี่เองนะครับ ห่อกั๋นเลยดีกว่า
สูตรของผมห่อแล้วจะเอาไปนึ่งก่อนเน่อ จากนั้นเนี่ยก็เอาไปย่างไฟต่อครับ
นี่ เสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สำหรับเยียะแอ็บไข่ป๋าห่อบนใบตอง เอาไปนึ่งหื้อมันแข็ง หลังจากนั้นเอาไปย่างไฟ เหมือนคล้ายๆ แอ็บถั่วเน่าฮะ บางคนชอบนึ่ง บ่ต้องไปแอ่นไฟก็ได้ บางคนนึ่งปั๊บเอาไปแอ่นไฟมันหอม ก็ได้เช่นกั๋น น้ำเดือดแล้ว นึ่งดีกว่า สามห่อ นึ่งประมาณ 20 นาทีครับ แอ็บไข่ปลายี่สกนะฮะ นี่ใส่พริกแก๋งบ้านๆ นะครับ สุกเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ หนึ่งแอ็บนี่ฮะ เฮาจะเอาไปแอ่นไฟก่อนนะครับ บางคนนึ่งแล้วกิ๋นได้เลย เดี๋ยวเฮาไปแอ่นไฟกั๋นเนาะ
นี่ แอ็บไข่ป๋าจะได้ความหอมจากใบตองกล้วยนะครับผม แล้วก็กลิ่นควันไฟหอมๆ ของถ่านไฟครับ นั่งเฝ้ามอยผ่อไปหื้อมันแหมเน่อ
มาจิ้มดีกว่า นี่กำแรก รสชาติมันๆ เผ็ดๆ เครื่องแกงหอม สมุนไพรแน่นๆ นะครับ หวังว่าเมนูนี้คงเป๋นเมนูในใจ๋ของใผหลายๆ คนเยียะในวันตี้อากาศหนาวๆ หรือใผได้ไข่ป๋าก็เอามาทำต๋ามสูตรนะครับ เจอกั๋นคลิปหน้าครับผม วันนี้ลากั๋นไปก่อนเน่อ ขออนุญาตกิ๋นต่อนะครับ แอ็บไข่ป๋าลำ ไข่ห่อ 20 บาท เอาก่อน ข้าวนึ่ง